สวัสดีครับกับผมร้อยตรีสันติวงศ์ดินดำผู้ช่วยผู้ฝึกทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16ขออนุญาตนำเสนอนวัตกรรมของหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่2/68ดังนี้ครับ นวัตกรรมของหน่วยฝึกทหารใหม่ของเราจะเป็นบัตรติดหน้าอกประจำตัวทหารใหม่ ซึ่ง สืบเนื่องจากบัตรแบบเดิมที่จะเป็นแบบห้อยคอ แบบนี้และจะแสดง ข้อมูลของทหารใหม่ได้ไม่ครบถ้วนและด้านหลังบัตรจะว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ เราจึงพัฒนาเป็นบัตร แบบใหม่ ซึ่งแสดงข้อมูลชัดเจน และ เพิ่มฟังก์ชันด้านหลังจะเป็น QR code ในการแสดงข้อมูลของทหารใหม่ที่ครบถ้วน การใช้งาน จะเป็นการสแกน QR code ผ่านแอปพลิเคชัน Line ก็ได้หรือว่าจะสแกน QR code ผ่านแอปพลิเคชันกล้องก็ได้โดยใช้มือถือสมาร์ทโฟนของเรา สแกน QR code เราจะลิงก์เข้ามายังแอปพลิเคชัน Army 163 ที่เราได้พัฒนาขึ้น ฟังก์ชันแรกจะเป็นฟังก์ชันยืนยันตัวบุคคลและจะมีข้อมูลของทหารใหม่ที่เราได้เก็บรวบรวมไว้อย่างครบถ้วน ฟังก์ชันที่ 2 จะเป็นฟังก์ชันโทรด่วน สามารถสายตรงไปยังโรงพยาบาล หรือเบอร์โทรผู้ฝึกหรือ เบอร์โทรของญาติทหารใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และฟังก์ชันที่ 3 จะเป็นฟังก์ชัน Map ในการยืนยันพื้นที่ ที่อยู่ของทหารใหม่ตามภูมิลำเนา และยังสามารถลิงก์ไปยังแอปพลิเคชัน Google Map เพื่อที่จะนำทาง ที่จะต้องการไปยังพื้นที่นั้นๆ สำหรับนวัตกรรมของหน่วยฝึกทหารใหม่ ร.16 พัน.3 ของเรา มีการวางแผนพัฒนาต่อยอดใช้กับกำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนาม เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน และใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล บันทึกข้อมูล การค้นหาข้อมูลที่รวดเร็ว มากขึ้น การติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมของหน่วยฝึกทหารใหม่ ร.16 พัน.3 ของเราจะสามารถนำไปใช้กับหน่วยทหารอื่นๆได้ อย่างมีประโยชน์สูงสุดครับ